สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนๆนะครับ อ่ะหลายคนนะ request มาบอกว่าอาจขอตัวเดียวนะฮะจึ้งๆหน่อยนะครับนะในวันที่ 16/2/67 นะครับตัวเดียวจึ้งๆนะฮะในฝั่งของสถิติ ด้านบนเนาะ9งวดต่อเนื่องนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันว่าสถิติ ที่ผ่านมามันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาไล่สูตรดูกันทีละ step นะครับ อ่ะนะครับ part แรกเนี่ยสูตรได้7นะครับมันมาที่097ตำแหน่งของ7ออกตรงนี้หลักหน่วยนะครับ part ที่2นะครับได้5นะครับออก757นะครับตำแหน่งคือหลัก10นะครับสลับกันมาเนาะ part ที่3นะสูตรได้4นะครับมา544นะฮะมาที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยเนาะ part ที่4มาได้7นะครับมา7กลับมาเดินที่หลัก10นะฮะแล้ว part ล่าสุดนะครับได้3นะฮะออก063นะฮะดูนะฮะเขาสลับกันหน่วย10หน่วย10แล้วก็มาหน่วย part นี้ต้องหลัก10นะ <laughs> อันนี้ต้องหลัก10นะสูตรวิธีคิดวิธีทำนะฮะเราจะใช้หลัก10นะฮะ3ครั้งนะครับ บวกนะฮะหมุนหน้าครั้งที่2ตำแหน่งหลัก10เนี่ย1ครั้งนะครับแล้วก็ บวกหลักหน่วยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็ บวกหลักหน่วยนะหมุนท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งบวก1คงที่ตรงนี้นะฮะสูตรนี้ไม่มีตัวบวกตัวที่2นะ อ่ะ0บวกกัน3ครั้ง บวก5นะครับ บวก1บวก4บวก1คงที่นะครับ อ่ะนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้0บวก0ได้0นะฮะ0บวก5ได้5นะครับ1บวก4ได้5แล้วก็ดึง1ลงมาได้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะนะครับ ได้5นะครับ ได้6นะฮะบวกกันแล้วได้6นะครับ ตัวสุดท้ายนะได้6นะ ทำไมหลายคนอาจ จะถามว่าแอดทำไมไอ้0เนี่ย ไอ้ตัว0ตรงเนี้ยทำไม3ครั้งทำไมไม่เขียน0ตัวเดียวนะครับ มันก็จะมีเวลาที่แอดทำอาจจะทำผิดไปบ้างเนี่ยครับเวลาที่แอดกลับมาเช็คเนี่ยอาจจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันผิดตรงไหนเนาะเวลาที่ทุกคนทักท้วงมาว่าแอดมันจิ้มผิดตรงนี้นะตรงนี้นะนะครับมันจะได้แบบ เนี่ยนะ0 3ครั้ง5แล้วก็1แล้วก็4แล้วก็1อ่ะมันจะได้แบบ มันจะได้เห็นภาพไงว่ามันบวกถูกต้องไหมนะครับ ภาพนี้นะครับอ่ะเห็นไหม ยังพูดไม่ทันจะขาดคำเลยนะฮะ5บวก6เท่ากับ11ได้1สิ ได้1นะ <laughs> ยังพูดไม่ทันจะขาดคำเลยนะฮะได้1นะครับละมือไปไหนเราใจเอ้ยนะครับเพราะฉะนั้น1น่าจะอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะ น่าจะอยู่ในตำแหน่งของหลัก10เนาะเพราะโซลัมมันเดินหน่วย10หน่วย10หน่วยสูตรนี้น่าจะ10 น่าจะเป็นตัว10นะฮะน่าจะเป็นหลัก10นะ จะเป็นอะไรก็ฝากสมาชิกพิจารณาดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าอีกตัวเรามี3ไหม เรามี1 3ไหมคู่หนึ่ง คู่ป่าเปรมเนาะ เปรมฤดีนะเปรมฤดีนะคนละเปรมกันนะอันนี้เปรมฤดีนะฮะมันได้1 3นะครับ ส่วนใครจะเอาอะไรใส่ก็ลองพิจารณาดูนะครับมันได้ชุดนี้มันได้ชุดนี้มันได้แบบนี้นะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอัดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับแต่ว่า EP นี้ฝาก1ไว้ในตำแหน่งของหลัก10นะฮะหลายๆคน request มาว่าแอด1ดับ1ดับแต่1แอดไม่ดับนะฮะ1แอดไม่ดับนะ1สามารถที่ไปจิ้นคู่กับ3ได้นะบอกก่อน